นี่เขาเรียกอะไรนะแจ่วฮ้อนเหรอ
แจ่วฮ้อนจ้า
แจ่วฮ้อนแต่ว่าสำเร็จรูปนะเขานั่งกินกันตรงนี้เลยนะไม่ต้องจิ้มเองเขาลวกให้เรียบร้อย อันนี้เป็นเนื้อเป็นหมูเนี่ย
อันนี้เป็นรวมค่ะรวมพิเศษค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าเป็นรวมนะ มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนี่ ถ้าเป็นนี่กะละมังเท่าไหร่
อันนี้60อันนี้70 บาทจ้า
โอ้ 60 70กะละมังมาเลยเธอดูทุกคนร้านนี้ นี่ไงราคาเขาอ๋อนี่ไง นี่ร้านแจ่วฮ้อน อันนี้เขาจะมาเลือกกันตรงนี้มีปลา มีหมู มีเนื้อ มีปลา มีหมู มีเนื้อ แล้วก็ต้มกันตรงนี้เลยตลาดนัด ถนนคนเดิน ลูกค้าเพียบร้านนี้ โอ้โหขายกันทุกวันเสาร์นะ
นะคะพี่
ดูดิ นี่คนทำกี่เตาเนี่ย1 2 3 4เตา
ทำอะไรดีคะกลับบ้านแจ่วฮ้อนหมูไม่เผ็ด
นี่แบบนี้เลยดูดิ ร้อน
เอา 50 60ครับ
ลูกค้าเยอะมาก เขาจะใส่น้ำอะไรเหมือน อ๋อน่าจะเป็นน้ำแจ่วฮ้อนนะสีออกคล้ำๆดำๆหน่อยเนี่ย ดูดิ ร้อนๆกันตรงนี้เลย โอ้โหน้ำซุป แล้วก็ใส่เนื้อแล้วก็ใส่ผัก ใส่วุ้นเส้นนะ คล่องมาก ถุงเบ้อเร่อเลยทุกคน60โอ้โหไม่น่าเขา
แม่ค้าเอารวมก็ได้ค่ะ
คนซื้อเยอะเพราะขายถูกนี่เอง
นะคะ เดี๋ยวใส่กระดาษข้างหน้าเลยนะคะ
FC เพียบเลยทุกคนดูดิ คนเยอะมากวันนี้ก็จะแบ่ง กลับบ้านได้ด้วยนะนี่ที่พวกน้ำซุปขาย เดี๋ยวไปส่องในหน่อย
มีหมูมีตับมีปลา มีสบายมีเนื้อจ้าถ้าเนื้อ70หมูอย่างเดียว50รวม60 บาทจ้า
อ๋อ ถ้าหมู50เนื้อ70ทุกคน นี่ใส่วุ้นเส้น
นะ ไปใส่สอง
พวกผักเขาจะเป็น กะหล่ำปลี
สวยป่ะพี่
แล้วก็ ผักบุ้ง นี่ดู โอ้โห แบบหม้อเบ้อเร่อเลยอ่ะ ดูนะ หม้อเบ้อเร่อมาเทิมเลยทุกคน โอ้โห หม้อละ60 70ถ้าเป็นเนื้อนะแต่ถ้าเป็นหมู50 บาท
เอาอะไรคะพี่พี่มาจดให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูทำให้ รอเอาไหมคะ ปลาพิเศษวุ้นเส้นแยกหรือต้ม ต้มเลย อันนี้ต้องเขียนใหม่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะ
แต่ไฟต้องเดือดมากเลย ดู
ยำแหนบยำขนมจีนไหมจ๊ะ ข้าวยำแหนบยำขนมจีนไหมครับ
ไวมาก เนี่ยดูดิ มันร้อนทุกคน เชฟเขา นี่
เดียวค่ะพี่
ทำคนเดียวนะสี่หม้อ
อีกรอบนึงก็ได้แล้วพี่ รอเอาไหมคะ เดี๋ยวนะคะ มันก็อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเพิ่นมาเอาเก็บเดี๋ยวได้ได้ มันได้
กินกันเลยในกะละมังเลยเนาะ
ใช่ไหมคะ
สดร้อนๆ
จ้า เอาจ้ะน้อย ไม่ใส่เนี่ย เนื้อห่อด้วยกินโอ้ยเมื่อกี้ที่คนกระโปรงนี่ เนื้อห่อด้วยกิน หมูสับ อันนี้ ตัวหนังสือ